เท่าไหร่
สวัสดีครับผมเพชรชลธาร ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อ่านสุขุมวิทครับ
ก็อยู่กับพี่อ่านที่เดิมมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
พี่ๆน้องๆครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
วันนี้มาเจอไก่ป่าเนาะยังไม่เคยต่อยกันครั้งแรกเลยและดูอย่างเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ยังครับ ตาฝีมือมือซ้ายครับ
วันนี้มาเจอไก่ป่าวางเกมวางแผนให้ดี
เราดูบนเวทีครับ
อ่าล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
รังสิต
วันนั้นต่อยกับใคร จำได้ปะ เป็นไงเช
เพชรวังหินนะ
อ่าเป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้
พลาดแพ้คะแนนเหรอ หรือแพ้น็อก
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนวันนั้นเวทเท่าไหร่เวท
สามเก้าครับ
วันนี้ต่อยเวทที่
สี่สิบครับ
สี่สิบถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาสบายเลยเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชนะนะคุมมากี่กิโล
สามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
หกสิบสองครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรชลธารนะครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ